กลบทุกกระแสลูกทุ่งหญิงเสียงแปลกแต่ดังแหวกทุกวงการ ในบรรดาเพลงดังทะลุฟ้าของเมืองไทยคงมีไม่กี่เพลงที่ดังได้ชนิดสะท้านสะเทือนแทบทุกวงการเช่นวงการเมืองการปกครองวงการเพลงวงการภาพยนตร์และวงการอื่นๆแต่มีเพลงหนึ่งที่ทำได้ชัดเจนนั่นก็คือเพลงผู้ใหญ่ลีขับร้องต้นฉบับโดยศักดิ์ศรีศรีอักษร
พ.ศ. 2504ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมชาวบ้านต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี
ว่ากันว่าช่วงที่เพลงผู้ใหญ่ลีโด่งดังจนกลายเป็นปรากฏการณ์นั้นหนังสือพิมพ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษต่างรุมติดต่อขอสัมภาษณ์ศักดิ์ศรีศรีอักษรกันยกใหญ่แฟนเพลงทั่วไปทั้งไทยและต่างประเทศล้วนแต่ชื่นชอบเพลงนี้กันล้นหลามไม่เฉพาะแต่คอเพลงลูกทุ่งเท่านั้นส่งผลให้ศักดิ์ศรีศรีอักษรกลายเป็นนักร้องหญิงเลือดอีสานคนแรกที่ทะยานขึ้นแท่นนักร้องดังแถวหน้าระดับประเทศในวงการลูกทุ่งไทยศักดิ์ศรีศรีอักษรเป็นชื่อนามสกุลจริงเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน ปี 2480 ที่ย่านวัดบางน้อยหรือวัดมณีวนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีบิดามารดาคือนายทองคำและนางผ่องจิตศรีอักษรศักดิ์ศรีมีพี่น้อง3คนเป็นหญิง2และชาย1เธอเป็นลูกคนที่2น้องสาวคนเล็กของเธอก็เจริญรอยตามพี่สาวก้าวมาเป็นนักร้องเช่นกันเธอคือนวลพันธ์ศรีอักษรซึ่งใช้ชื่อนักร้องว่าพริ้วแพรชมพูเธอโด่งดังในยุคหนึ่งจากเพลงรักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ อย่าทิ้งน้องนะ อย่าลืมสัญญาที่เคยสาบาน รักน้องมากๆแต่รักให้นาน อย่าทำน้ำตาลให้เป็นน้ำตา
ถือได้ว่าศักดิ์ศรีศรีอักษรเกิดมาพร้อมพรสวรรค์เพราะเธอชอบขับร้องชอบฟ้อนรำมาตั้งแต่เด็กแถมยังได้รับการฝึกฝนจากครูที่โรงเรียนจนชำนาญขึ้นตามลำดับและเคยขึ้นแสดงในงานของโรงเรียนอยู่บ่อยๆจนกระทั่งเธอเรียนจบชั้นม.6 จากโรงเรียนวิไลวัฒนาโดยได้รับตำแหน่งเทพีงานแห่เทียนพรรษาที่เลื่องชื่ออีกด้วยหลังจบการศึกษาชั้นม.6 เธอเดินทางเข้ากรุงเทพโดยวางแผนว่าจะเรียนต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรแต่เมื่อพบว่าตามหลักสูตรของโรงเรียนเธอต้องกลับมาเริ่มเรียนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานใหม่จึงไม่ได้กรอกใบสมัครและเดินทางกลับบ้านมาทำงานเป็นครูอนุบาลอยู่พักหนึ่งจนเมื่ออายุย่างเข้า 20 ปีก็ได้ทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์ผดุงศิลป์ว่าครูไพบูลย์บุตรขันประกาศรับสมัครนักร้องชายหญิงเพื่อคัดเลือกให้ไปบันทึกแผ่นเสียงเธอได้เขียนจดหมายแนบรูปถ่ายที่คิดว่าดูดีที่สุดพร้อมกับประวัติส่งไปจากนั้นไม่นานก็ได้รับจดหมายตอบกลับมาว่าให้เดินทางมากรุงเทพเพื่อรับการคัดเลือกเธอจึงเดินทางเข้ากรุงเทพพร้อมกับพี่สาวเมื่อได้เจอครูเพลงชื่อดังที่บ้านปทุมวันเธอก็โชว์ลีลาร้องเพลงร้องหมอลำและฟ้อนเต็มที่แต่ครูไพบูลย์บุตรขันเพียงแต่เอ่ยว่าเสียงของเธอแปลกและก็ให้เธอไปฝึกร้องเพลงอยู่กับลูกศิษย์คือครูพิพัฒน์บริบูรณ์เจ้าของวงดนตรีพิพัฒน์บริบูรณ์สักระยะหนึ่งก่อนเพราะเห็นว่าเสียงของเธอยังไม่เข้ากับเพลงที่แต่งเอาไว้ซึ่งในระหว่างที่เธอรอบันทึกแผ่นเสียงอยู่นั้นก็ได้เกิดความใกล้ชิดและมีความสัมพันธ์กับครูพิพัฒน์บริบูรณ์จนเกิดเป็นความรักสุขงอมถึงขั้นแต่งงานกันในปี 2500 ศักดิ์ศรีศรีอักษรได้บันทึกเสียงเพลงชุดแรก 3 เพลง คือเพลงกระถินบนกระถาง เพลงเหนือฟ้าฝั่งโขง แต่งคำร้องทำนองโดยครูไพบูลย์บุตรขัน และเพลงสาวฝั่งโขง ซึ่งเป็นผลงานการแต่งของพิพัฒน์บริบูรณ์
สาวพบวยดูสำรวยสวยหนักหนา
ทำให้ชื่อเสียงของเธอเริ่มมีกระแสขึ้นมา แต่ยังไม่ถือว่าดังมากนัก หลังจากนั้นเธอก็เดินสายร้องเพลงไปกับวงดนตรีพิพัฒน์บริบูรณ์ในฐานะนักร้องนำและภรรยาหัวหน้าวง ต่อมาศักดิ์ศรีศรีอักษรมีเพลงดังออกมาหลายเพลง เช่นเพลงโจโจ้ซัง
ดวงจันทร์บนฟ้างามผ่องแสงทองสาดพราวขาวนวลดอกซากุระสะพรั่งบานพร้อมหอมเอ่ยอบอวน
กำนันเฉย สาวรำเต้ย
จำสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคอยตาม
ครูพิพัฒน์จึงพาเธอออกเดินสายเปิดการแสดงทั่วประเทศ และเพื่อให้วงมอบความสนุกสนานให้ผู้ชมได้มากกว่าวงอื่นๆ ครูพิพัฒน์จึงได้คิดแต่งเพลงแนวตลกขบขันให้ศักดิ์ศรีร้องบนเวทีเพื่อเล่นกับตลกในวง เช่น สีเผือก สีสุริยา สีหมึก และสีเทพ โดยในปี 2502 ระหว่างเดินสายร้องเพลง สองสามีภรรยาได้เก็บประสบการณ์จากการไปดูแสดงหมอลำในงานบุญงานหนึ่งที่อุบลราชธานี ซึ่งบนเวทีได้มีการนำเอาเรื่องราวของชาวนา ชาวอีสาน ชื่อลี ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมาล้อเล่นบนเวทีทำให้ครูพิพัฒน์นำพล็อตนี้มาเขียนเป็นเพลงผู้ใหญ่ลีในเวลาต่อมา อย่างไรก็ดีในจุดนี้มีบางข้อมูลระบุว่าเพลงทำนองคล้ายๆกันนี้เป็นเพลงที่ชาวอีสานร้องเล่นกันมานานแล้ว ระหว่างปี 2502 ถึงปี 2504 ทุกครั้งที่วงพิพัฒน์บริบูรณ์เปิดวิกทำการแสดงที่ไหน ศักดิ์ศรีศรีอักษรก็จะออกมาร้องเพลงผู้ใหญ่ลีเพื่อทดสอบตลาด ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะบรรดาข้าราชการสายปกครองที่ถูกพูดถึงอยู่ในเนื้อหาของเพลง เมื่ออย่างกระแสจนมั่นใจแล้วปี 2504 ครูพิพัฒน์จึงให้ภรรยาบันทึกแผ่นเสียงเพลงผู้ใหญ่ลีโดยใช้นามปากกาว่าอิงชาวอีสานในการแต่งคำร้องทำนอง ทั้งนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยแต่งเพลงบางกอกน้อยที่ได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบจากประโยคที่ว่าโถเจ้าว่ายน้ำไม่เป็นยังลงว่ายเล่นเพียงเห็นชื่นเย็นนิดหน่อย ตอนแรกครูพิพัฒน์สั่งตัดแผ่นเสียงออกมาแค่ 300 แผ่น เพราะไม่มั่นใจว่าเพลงผู้ใหญ่ลีจะขายได้ จากนั้นก็ไม่ได้สนใจติดตามความคืบหน้านัก เวลาผ่านไป 2 เดือน จึงมารู้ทีหลังว่าเพลงดัง หลังจากที่ได้ยินเพลงผู้ใหญ่ลีที่เด็กเลี้ยงควายร้อง และเด็กเลี้ยงควายก็ยืนยันว่าเพลงนี้ดังมากๆ
ไอเลี้ยวตอบทันใดสุกรนั้นซ้ายคือหมาน้อยธรรมดาหมาน้อยหมาน้อยธรรมดา
เพลงผู้ใหญ่ลีทำให้ศักดิ์ศรีศรีอักษรกลายเป็นตำนานและปรากฏการณ์ของวงการเพลงลูกทุ่งไทยตราบจนวันนี้ เพลงนี้ส่งผลให้เธอเป็นนักร้องสาวเลือดอีสานคนแรกที่ดังทะลุมาอยู่แถวหน้าวงการลูกทุ่ง และก็กลายเป็นภาพลักษณ์ประจำตัวของเธอมาตลอดชีวิตยามใครได้ฟังคำว่า
หมาน้อยหมาน้อยธรรมดา
คนที่รู้จักเพลงนี้ก็มักจะนึกถึงศักดิ์ศรีศรีอักษร ความดังของเพลงทำให้ครูพิพัฒน์บริบูรณ์ต้องเปลี่ยนชื่อวงดนตรีจากวงพิพัฒน์บริบูรณ์มาเป็นวงศักดิ์ศรีศรีอักษร และศักดิ์ศรีศรีอักษรก็ได้รับเชิญเข้าไปร้องเพลงในไนท์คลับชื่อดัง เช่นมอนติคาโล แมนดาริน และโลลิต้าซึ่งยุคนั้นส่วนใหญ่แล้วนักร้องลูกทุ่งไม่ค่อยจะได้ย่างกรายเข้าไปเธอจึงเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกๆที่ทลายกำแพงเปิดทางเข้าไปได้แต่ศักดิ์ศรีศรีอักษรร้องเพลงในไนท์คลับอยู่ได้แค่3 เดือนก็ต้องยุติลงเพราะแพ้ควันบุหรี่นอกจากนี้ความฮอตฮิตไปทุกหย่อมย่าของเพลงผู้ใหญ่ลีกลายเป็นกระแสทำให้เกิดเพลงอื่นๆที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ลีออกมานับสิบสิบเพลงจะเรียกว่าเป็นเพลงภาคต่อก็คงได้เช่นผู้ใหญ่ลีเข้ากรุงผู้ใหญ่ลีหาคู่เมียผู้ใหญ่ลีลูกสาวผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่มาเมียหลวงผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่ลีตีค้องเสียงครวญจากผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่ลีแต่งงานซึ่งเพลงดังกล่าวนี้ขับร้องโดยนักร้องมากหน้าหลายตายิ่งไปกว่านั้นกระแสความดังของเพลงผู้ใหญ่ลีก็หนุนส่งให้ศักดิ์ศรีศรีอักษรได้รับบทเป็นนางเอกหนังไทยให้กับอุษาฟิล์มในปี 2507 เรื่องลูกสาวผู้ใหญ่ลีโดยเธอแสดงเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ลีและดอกดินกยามานรับบทเป็นผู้ใหญ่ลีความดังของเพลงผู้ใหญ่ลีไม่หยุดอยู่แค่ที่เมืองไทยชาวต่างชาติได้นำเพลงนี้ไปทำเป็นเพลงภาษาอังกฤษและภาษาจีนด้วย
พ.ศ. 2504ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม
หลายปีต่อมากระแสเพลงผู้ใหญ่ลีได้ซาความนิยมลงพิพัฒน์บริบูรณ์ได้เปลี่ยนทำนองเพลงโดยใช้จังหวะวาทูซี่และตั้งชื่อเพลงนี้ว่าผู้ใหญ่ลีวาทูซี่โดยให้ศักดิ์ศรีศรีอักษรเป็นผู้ขับร้องเช่นเคย
พ.ศ. 2504ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม
อีกไม่กี่ปีถัดมาก็ถึงจุดอิ่มตัวของชีวิตการร้องเพลงพิพัฒน์และศักดิ์ศรีจึงยุบวงดนตรีหลังจากที่โลดแล่นอยู่ในวงการกว่า10 ปีโดยศักดิ์ศรีหันมาทำหน้าที่เป็นแม่บ้านดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านย่านดินแดงศักดิ์ศรีศรีอักษรเสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิตและโรคชราเมื่อเวลา 3:00 นของคืนวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2548 สิริอายุ 69 ปีปิดตำนานผู้ใหญ่ลีอันโด่งดังดังได้กล่าวมานอกจากนี้นวนิยายที่กลายเป็นละครฮิตอย่างผู้ใหญ่ลีกับนางมาก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากเพลงนี้ด้วยเพลงผู้ใหญ่ลีจึงโด่งดังแบบสะกดกลบทุกกระแสจริงๆในยุคนั้นโฮดี้ชาแนลขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากข้อเขียนของคุณคันทรีแมนคนบ้านเดียวกันในบล็อก OK Nation และขอบคุณข้อมูลในสื่อออนไลน์ขอบคุณมากครับ